สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับโบโลนานะครับวันนี้นะครับพบกับรายการ Liverpool ลิเวอร์พูลรักคนไทย EP 2เป็นรายการที่เราจะเล่นทีมลิเวอร์พูลและใช้คนไทยให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่า Liverpool ลิเวอร์พูลรักคนไทยมาเราจะเริ่มกันนะครับ แดงประกรณ์อันนันทาสุอิบซ a ก,กุชันทรงยนอิบซักุแดงประกรณ์เอาตรงๆผมก็ยังจำชื่อนักเตะร,ตรบไม่ได้นะครับสำหรับนักเตะไทยแกวนเบริร์กสาวิน,นันสุไวสสาวิน,นันจะได้อสซิสไหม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  สวยสายวินันยิงโอ้โหติดในเชซาให้สายวินันเลยแหมติดอีกแล้วนะครับวิชิยหายแลวสายวินันจะโดนแดงไหมเนี่ยโอ้โหสินสายวินันโดนแดงครับไปพลาดนะครับเล่นนอกเกมนะครับโอ้โหเปลี่ยนแทคติกสเลยนะครับผมอยากให้คนไทยยิงผมจะเอาใครมายิงดิ เอาแดงประกรนแล้วกันแล้วก็น่นาจะโอรลรามันกล้องถังถ่ายไปคนเดียวไม่น่าเสียหายอะไรมากอินปิกราวันเบิร์บโอโ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่นะครับ อิปซักกูชันส่งเนื่อนอันันทาสุปินปีโอเคหแดงประการโดนสกัดเตอร์เขียสวยปินปีเชซาเชซ่าให้การ์เนเบิร์กสวยเชียซ่าขึ้น แดงประกรณ์เอาแล้วแดนประกรณ์เอาแล้วโอกาสทองแดนประกรณ์ครับโอกาสทอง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 ยิงนับไปได้สบายครับซืซีินี้ตั้งแต่เราทำมาคนไทยยังไม่ยิงเข้าเลยนะครับหวังว่าลูกนี้หวังว่าเกมนี้จะเป็นนัดแรกโอ้โหเยบร้อยครับเราโดนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โหกองหลังเราก็รั่วครับหมายเลขห้าเซซาโอ้โหเซสากุกต้องบีบสวยดีมากเมื่อกี้ซาร่า การเปิกบีบโอเคโอ้เดประกรเนียงโอเคเดี๋ยวนิเวอ์พฟูนะครับก็ตอนนี้ก็แพ้โบโลน่าอยู่นะครับ แหมสายวินนั่นโดนใบแดงก็เปลี่ยนเกมเลยนะครับทำให้มันยากขึ้นดีบนะครับ <Okay. S 1> อิฟสก,กุกโอเซ่สมัตโออ๊ะอิฟซิโกอิฟซิโกสวยลูก เกมนี้เราก็ไฮเพรสแล้วก็เพรสตลอดเลยนะครับคือเราแทบทำไรโบโลนาไม่ได้เลยนะครับโอ้เชซ่าพลาดนะครับ well, อลิสันเคลียร์ก่อนลูกสววโอ้เคลียร์ให้กาเวนเบิร์กดีมากเลยเอาแล้วโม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 ซาลาโมซาลาลูกนี้นะลูกนี้นะโอ้ไม่น่าจ่ายเลยนะครับไอนะครับ อลิสันเบิกมากนะครับไรเชซาโอเคเชซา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 เช่าโอ้โหชนคานนับเราไม่มีดวงจริงๆเลยนะครับโอ้โหโคเอเตสตูดิโอก็เซ็งเลยนะครับเมื่อกี้ แฟนตาสูก็บีบมานะ,ระเราไปได้สบายอลิสันโอ้โหเปิดไม่ค่อยดีอลิสันใจร้อนไป And the ball น่าจะฟาวโอ้โหจะได้แอสซิสต์ในนี้ใส่นั้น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 เบียบร้อยครับเขีเซาครับได้นะครับนาทีที่9-6 2โอ้โหเวีบเสียหน้าเล้นะครับเพราะว่ายิงชนคานนะครับตอนแรกลูกนี้ก็เริ่ม ชิงจังหวะแรกก็ตองหน้าเลยนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่สุดยอดโอนีอ่นะโมสลา,าส่งมาให้เชียซ่าแล้วเชียซ่าก็ซ้ำอีกรอบนะครับสุดยอดครับนี่อย่างดีใจหมายเลขหกก็วิ่งมาด้วยเลยนะครับ จบเวลาการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลเสมอกับโบรโนาหนึ่งประตูตอนหนึ่งเชซาก็ดีใจมากเลยนะครับ นี่ในห้องแต่งตัวนะครับอินปีก็คุยกับเพื่อนเก่านะครับซาสุเล่นดีไหมวันนี้ผมก็คิดว่าเขาเล่นดีนะครับ แต่ก็ต้องมีอะไรปรับเยอะอย่างเช่นการส่งบอลเพราะเขาส่งบอลไม่ค่อยดีโอ้โหวันนี้อินปี A, ตามเลตติ้งนะครับศูนย์จุดไม่ค่อยดีต้องทำยังไงอินปีนะครับผมก็ต้องตบมือให้ที่เขาก้าหางเราไม่มีตัวกองหลักเยอะแล้วก็เลยต้องใช้เขาแต่เขาก็ทำได้ดีสาวินันนะครับใจร้อนนะครับทำไม่ได้เสียจุดโทษแต่โดนใบแดงรู้สึกยังไง ก็ต้องให้เขาโฟกัสไปเรื่อยเรียนรู้เพราะเขายังเด็กอยู่ขอค,ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครูสรันนะครับจะนำเสนอในถ่ายทอดสดหรืว่าครูเจอเชลซีนะครับแมทช์คอมเมนต์ีรีก็จะเป็นสรันนะครับ ส่วนวันนี้ผู้จัดการทีมนะครับโกยเ,เตะสตูดิโอก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้นะครับเกมที่แล้วแพ้คริสตพาเลสสาประตูต่อศูนยนะครับนี่นะครับเราก็จะมีกองไม่มีคนไทย5คนนะครับเป็นกองหลังหมดเลยแล้วก็กองกลางหนึ่งแล้วก็กองหน้าหนึ่ง เรวพูนะครับ11ตัวจริงนะครับก็จะมีอลิสันแล้วก็มีกองหน้าไอกองหลังคนไทย5คนนะครับแล้วก็กองกลาง2แล้วก็กองหน้านำด้วยสาวินันนะครับสาวินันเออโคยเ,เตสตูดิโอก็บอกว่าวันนี้เขาจะเน้นสไตล์แบบ ไม่คองบอลมากแต่จะเป็นสไตล์แบบเนี้ยครับจะดูนะแบบนี้แหละครับก็คือแบบดูดันนะครับแบบดูดันนะครับดูดันเลยนะครับสวยสวยนันโอเคได้คืนไหม มีคอไสนเค okay, สวยนะครับเชซาดิฟเฟนดีมากเชซาสวยแดงประกอรแดงประกอรใน้าสินัหน่อยสวยโอ้ใสนันไม่ค่อยจ่ายเพื่อนอะเซลฟิชนิดหนึง่งมีการเห็นแก่ตัวนิดนึงนะครับาสินัน แต่โค้ชก็บอกว่าผมแก้ปัญหานี้ไม่หายจริงๆผมตักเตือนเขามาหลายรอบแล้วนะครับเกือบนะครับสวยสาวินาน,าน,านดีให้สาวินานโอเคให้อินปีอินปีเอาแล้วรุดเดียวแล้วครับรุดเดียวแล้วเฮ้ยอาจารย์อย่างนี้มีสิตแดงนะอาจารย์อาจารย์ล a าส c o คอนแทเปล่า แหม่ตักเตือนเหรอครับอาจารย์สวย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 แอซิสมาแล้วครับถ <the comunic ational motion craft> ึงประตูต่อศูนย์ค่ะสุดยอดเลยนะครับแอซิสอย่างสุดยอดเลย That's amazing กาวบนเบิร์กพาดไม่ได้นะลูกแบบนี้สวยลูกแต่อินฟิตเมื่อกี้ไม่ค่อยดีนะครับได้ไหมเชสโอเคให้ใส่ไว้นันให้ใส่ไวนันให้ใส่ไว้นัน โอ้โห,โหสายวินันท์ทำเสียอีกแล้วนะครับเช well, ียซ่าฝึบสายวินันท์เฮ้ยโอ้โหเนี่ยสายนันท์ชอบโดนจังหวะ3ทุกทีเลยมานะครับ <im ple S 1> หมดครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็นำเชลซี1ประตูต่อศูนย์สายวินันท์ไม่วิ่งมาเติมเหรอไม่วิ่งมาเติมเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหพลาดนะครับแฟนบอลก็เสียดายเลยนะมเมื่อเมื่อกี้ก็ไม่น่าพลาดแต่นิดเดียวจริงๆนิดเดียวมากเดี๋ยวหลังจากเกมนี้จบนะครับผมก็จะซิม2เดือนเลยนะครับก็จะผ่านไป2เดือนเลยนะครับแล้วก็เราก็มาดูกันว่านักเตะเราจะมีใครบ้างเราพัฒนาไปเท่าไหร่นะครับ Chelsea possession. regaining เอาแล้วลูกนี้แหละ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 ซาวิน,นันซาวินันโอ้โหมอสซาฮินันพาลาดาฟลอยเตสตูดิโอก็เซ็งเลยนะครับโอ้ oh my god how did he miss ลูกนี้แหละปีแล้ว เฮ้ยอันนี้ผมตั้งใจกดให้แบบยิงเข้าเลยนะแต่ผมไม่รู้เขาพลาดได้ไงขนาดบาเลสกายังงกเลยเฟลุนี้ไหมคิดแล้วคือชูตติ้งเขาแน่จะห่วยมากอะจริงๆมาแล้วใส่นานรุนเนี้ยโอ้โหเฮ้ ต่อโอ้โออยสายนันไม่น่าได้ยิงแล้วมีแค่เวลาสอบเฮ้ยคันติมีสิทธิ์ว่ะโอเคโอเคแอดไอย่างน้อยก็ได้แอสซิสอย่างน้อยก็ได้แอสซิสสายนันได้แอสซิสไหมเรียบร้อยครับสายนันได้แอสซิสวันนี้คนไทยแอสซิสตั้งสองคนเลยนะครับคนแรกผมจำชื่อไม่ได้แต่คนที่สองก็คือซินสารีนัน นี่นะครับเลี้ยวคูชนะตนได้โอ้โหโปรเตสตูดิโอวิ่งมาฉลองด้วยเลยไม่รู้จะโดนไปดืโอ,โ,โอ้โห<อ>ิดเวลาการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมเลี้ยวคูชนะเชลซีสอบประตูต่อศูนย์โปรเตสตูดิโอก็ได้วินแรกแล้วนะครับ นี่นะครับสเปตัวจริงนะครับเราก็จะมีคบคนไทยกดแล้วยกเว้นผู้รักษาประตูเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะหาสเกลเป็นสเกลผู้รักษาประตูแทนอดิสันนะครับนี่ครับเดบิวต์นะครับยอดรักวงชากียเดบิวต์แรกเลยนะครับเจอกับปัคติดนะครับเป็นเดบิวต์ที่ใหญ่มาก I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson. i <laughs> <And> very much <laughs> the big forward to bringing you action from Europe's Premier Club competition. This the league phase. <laughs> it is Liverpool taking on Real Madrid. Oh, managing to beat him. Real chance. What an important piece of defense. Oh, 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 so oh, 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 ลูกมุมครับลูกสวยกินปิเผื่ไหมอ้าวเฮ้ยอ๋อลูกบอลมัน เอ็นบัปเป้พลาดครับบอล16นาทีนี้เสียบอลไป4ลูกเลยนะครับ,รบดีเอาแล้ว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 ,ลวยิงไอ้หาคนไทยยังไม่ยิงเข้าเลยนะครับในซีรีส์นี้นะครับ อันนี้นิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวจริงๆคือคนไทยของเราก็มีฝีมือมากเลยนะครับแต่ว่าเหลือแค่ตอนจังหวะจบกับจังหวะคองบอลนะครับคือเขาเล่นเป็นระบบกันที่ดีเลยนะครับเนี่คือที่สำคัญกล้าเล่นนะครับโอ้ยฟาวครับอาจารย์ เล่นเร็วเล่นเร็วเฮ้ยลองยิงไกลดูลองยิงแบบนี้คู่ตัวรับไปได้สบายเลยนะครับวงคักี่ สวยเอาและเอาเฮย้ยอาจารย์ฟาวอะไรจะ,จะลองเลี้ยงดูเลยดูยมันเหมือนเป็นกลิชจะมันจะชอบอย่างเนี้ยตั้งแต่ฟีฟ่ายี่สแล้วเรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปต่อตสูตรคือตอนเริ่มเกมแล้วเล่นแบบเนี้ยแบบเมื่อกี้เลยคือมันเป็นกลิชอีกแล้วอ่ะเป็นกลิชบ่อยมากเลย นี่นะคนไทยยิงเข้าครั้งแรกเลยนะครับเนีกับเลี้ยวภูสุดยอดน่าจะกองหน้าเป้าเลยนะยิงเข้าเดี๋ยวเช็คชื่ออีกทีดีกว่าว่าใครผู้ใหญ่บ้านชั้นสองเลือดโอเคสวยสวย เอาหน่อยผู้ใหญ่บ้านโอ้ oh. เดี๋ยวดูการดีเฟนต์ของคนนี้นะเห็นปะดีเฟนต์ดีมากอ่ะดีคือแบบส่งให้เอ็มบ,บัปเป้เลยอ่ะแอสเซนออกสวยลูกเฮ้ย <Hey. S 2> hey. อย่างนี้ก็ไม่เข้าอยู่แล้วเอาแล้วลูกที่สองลูกที่สองลูกที่สองแต่ผู้ใหญ่บ้านนี้ขยนันขยนัขยนคือวิ่งบีบบอลน่าสุดยอดเลยลับไปได้สบายแอดิสัน อย่าเสียนะเว้ยอย่าเสียนะอับสุขัยแล้วโอ้โหแฮกเกิลดีมากหมดเวลาการแข่งขันครับประตูชัยของผู้ใหญ่บ้านชันทรงเนื่อนก็ทำให้โกยเตสตูดิโอนะครับหรือว่าครูชนะ1ประตูต่อศูนย์นะครับอันเชลอติก็เซ็งอยู่นะครับนี่นี่เซ็งครับเซ็งผมจะใช้เล่นแบบอัลทิเมตก็คือระดับ ยากสุดเลยนะครับคือแบบยากโคตรโคตรอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยเบีบิวต์อะไรคนนี้ญญลงแล้วนักที่แล้วคง <c oughs> ต้องเน้นโพสเซชันอย่างเดียวเลยอะถึงจะได้แต้มมาเขอ,อสักแต้มหนึ่ง ผมคงแบบโจงตีไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะพอเล่นอัลติเมตคือพลาดจังหวะเดียวคือโดนพันนิชเลยรล้ประษาไทยแปลว่าลงโทษนะครับเนี่ย <c oughs> ต้องเล่นแบบเนี้ยวันน้าเบื่อเล่นแบบเนี้ยผมก็โอเคเล่นแบบจะยิงเข้าแล้วกัน หลังจากจบเกมนี้เราก็จะปิด EP นี้แล้วนะครับอันดับทั้สุกแต่มาก่อนชันสู่นื่องฝึกเนี่ยมันจะยากตรงนี้เดี๋ยวดูนะอันนี้ครั้งแรกที่ผมเล่นความแข่งขัเชอร์โหมดเลยนะเนี่ยผมว่า๋ยวผมก็โดนนะลูกเนี้ยเชื่อปะ โดนจริงๆนะว่เห็นวะแหมเอาทีเม็ดมันยากนะครับเออร์ลิงบรอตฮาร์เลนก็ยิงเข้าแล้วนะครับโอ้โหเข้าพวดมากเลยนะครับจังหวะเยอะพูก็โดนแมนซิสตี้นำนะครับ Well it oh. has to be perfectly struck from that distance, and that wasn't. It wasn't. He's certainly got the chance to have a go from there, but he gets it all wrong. It's miles away from the target. Bernardo Silva. Oh. And the ball's still alive here. one out. Go in to come. Has the space whip มา <room. S 2> สวยอลิสันแจ็จจุนเรือไม่เป็นไรบีบได้บีบเราบีบได้โอ้ชิบหายแล้วโดนอีกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกนี้เราโดนยังไง อ๋อนะครับเรียบร้อยครับโดนสามลูกแล้วครับใช่ยิงอ๋อลูกนี้ไม่นับสิเพราะคุณย้ายไปนาโปลีแล้วอ่ะเควิน ต่อศูนย์เลยนะครับไม่น่าชมดิเฟนดิ้งเลย well, โอ้ชิบหายแล้ว s <S โอ้เละไหลแล้วนะครับแหมอาร์ลันได้แฮตทริกเลยนะครับโอดัน oh. อ, Goes past the defender. อย่านะอย่านะ decent stop the โอ้วันนี้ถือว่าเราเล่นแย่มากเลย <Har land. S 2> ก็ไม่แปลกใจเพราะเราเล่นระดับอัลติเมท display so much quality in the final third and the uh -oh. finishes have been really clinical the back line just doesn't have the answers they need to organise themselves quickly or this could be a heavy defeat for them yeah they look increasingly dangerous with every passing minute could be dangerous yeah Oh, well, another goal! Bernardo silver Well, he's kicked that out nicely. Hey, look. Diaz. Now De Bruyne. Rodri. Nicely played through. Very well kicked out, alert and ready. เดี๋ยวหลังจากเกมนี้นะผมก็สลับอีก EP หนึงผมก็จะเล่าก่อนว่าไม่เป็นไรยอมใม้ขาโดนไปเลยอีก EP หนึ่งเราก็จะซิมไปเลย2องซีซันนะครับแล้วเราก็จะดูว่าทีมเราเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะซิม2องฤดูก,การลรวดดึงไปเลย จะดูซิว่าทีมเราจะแข็งแก่งขึ้นไหมกับ2องฤดูกาลผ่านไป oh, that จบการแข่งขันครับเราแพ้6ประตูต่อ0ูนโอเคคลิปนี้ก็จะจบเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับอย่าลืมดูคลิปหน้านะครับก็คือรายการ Liverpool ลิเวอ์พูลรักคนไทยนะครับสวัสดีครับ